สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมเดียจากช่อง DearLy เจอนี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆ ว่าเราจะเลือกซื้อระหว่าง DJI Action สอง หรือเจ้าตัว GoPro สิบ นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหาฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ Content นี้ผมจะเอางบประมาณเป็นที่ตั้งว่าควรจะซื้อรุ่นไหนดี ถ้าจะให้เลือกได้แค่เพียง หนึ่ง ชิ้นเท่านั้น เริ่มจากเจ้าตัว DJI Action สอง นะครับ เจ้าตัว DJI Action สอง เนี่ยรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัว Dual Screen Combo นะครับ ในกล่องก็จะประกอบด้วยเจ้าตัว DJI ที่เป็น Main Module DJI ที่เป็นตัว Dual Screen แล้วก็เป็นแบตในตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบ Memory Card ภายนอกเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ มีตัวยึดที่ไขเข้ากับขาตั้งกล้องได้นะครับ แล้วก็มีตัวยึดอีกตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะคล้ายกับขาของ GoPro แล้วก็มีสาย ยู เอส บี มาให้ แล้วก็สายคล้องคอ แล้วก็แท่นสำหรับยึดกับวัสดุอื่นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังจากการใช้งานจริงๆนะครับว่าเจ้าตัว DJI Action สอง เนี่ยมันจบจริงไหม เจ้าตัว DJI Action สอง Dual Screen Combo เนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยจะตกอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อย่างแรกเลยซื้อมาเสร็จปุ๊บ เราจะต้องซื้อเจ้าตัว Memory Micro เอส ดี Card เอส ดี Card เพิ่มเติมแน่นอน แต่ว่าเจ้าตัว DJI Action สอง เนี่ยมันมี Memory Card ที่เป็น Internal Memory Card อยู่ข้างในแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวนี้จะบันทึกได้อยู่สักประมาณสักไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครทำ Content แบบสั้นๆ ก็คือถ่ายเป็นซีนๆถ่ายเป็นช็อตๆ แล้วจบ ผมคิดว่าตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สามารถที่จะเอาออกไปทำ Content ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูของฝั่งทาง GoPro นะครับ GoPro เนี่ยผมซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถามว่าซื้อมาเสร็จปุ๊บ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนี่ยเอาไปทำ Content ได้เลยไหม ตอบว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีหน่วยความจำภายในตัวเครื่อง เพื่อนๆจะต้องซื้อ Micro เอส ดี Card อันนี้ก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะซื้อความจุที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อมาด้วยงบประมาณที่จำกัดไม่เกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เพื่อนๆคงต้องเลือกซื้อเจ้าตัว DJI Action สอง แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมคิดว่า DJI Action สอง ได้เปรียบนะอ่าโอเค ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาครบเรียบร้อยแล้วอ่าสมมุติว่าใครซื้อ GoPro มาซื้อ Micro เอส ดี Card มาเรียบร้อย เจ้าตัว DJI Action สอง ไม่ซื้อ เอส ดี Card อ่าทีนี้เอามาใช้งานจริงๆ คุณภาพแล้วก็การใช้งานเนี่ย การจับการถือเอาออกไปนอกสถานที่เอาไป vlog อ่ามันสะดวกไหม ผมจะเริ่มที่เจ้าตัว DJI Action สอง ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเจ้าตัว DJI Action สอง เนี่ย ถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกไม้ไม้ถือไม่ซื้อได้ไหมได้เพื่อสามารถจับถือทางอย่างนี้ได้ประมาณอย่างนี้ ได้นะครับ เป็นไรไหมไม่เป็นไรนี่ได้ อันนี้คือจบเลยเห็นไหมเพื่อนๆอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อไม้ที่ถือเพิ่มก็จะได้ประมาณนี้ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าอ่าผมลองแล้วผมลองที่แบบว่าจับเฉพาะเจ้าตัว body ที่เป็นโมดูลตัว DJI Action สอง นะครับ ผมว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องซื้อไม้แหละ เชื่อผมเถอะเพราะว่าตัว body ตัวเครื่องอ่ะค่อนข้างที่จะร้อน ผมใช้ความละเอียดที่ สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อน แม้กระทั่งผมเอาไปทำ Content ในสถานที่ที่อากาศเย็นก็คือมีแอร์นั่นแหละอ่ะมันก็ยังร้อนจริงๆ อันนี้จากประสบการณ์ใช้งานตรงๆจากผมเลยนะ แล้วเจ้าตัว GoPro สิบ ล่ะถามว่าไม่ซื้อไม้ได้ไหมก็ได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จับอย่างเงี้ยเมื่อยไหมเมื่อยเมื่อยเลยเพราะว่ามันจะต้องเอาแขนออกมาประมาณอย่างนี้ เพื่อนเห็นไหมอ่าเอาแขนมาประมาณอย่างนี้แล้วเพื่อนก็ถ่ายไปถ่ายมาอย่างนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อไม้อย่างเช่นของผมซื้อเจ้าตัว tripod สาม way มานะครับในราคา สองพันสี่ร้อย บาท แขนอยู่แค่นี้เองเห็นไหมเพื่อนๆแขนอยู่แค่นี้เองแล้วก็แนบลำตัวอย่างนี้สบายเลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยก็เดินบอกไปเลยสบายมาก อย่างเงี้ยเพื่อนจะไม่เมื่อยอ่าเพื่อนๆจะไม่เมื่อยเลย ถึงเมื่อยก็เมื่อยน้อยมาก เหมาะอย่างยิ่งกับการเอาไปทำ vlog ในสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเปรียบเทียบที่สองของเรื่องอุปกรณ์เสริมระหว่าง DJI Action สอง กับตัว GoPro สิบ นะครับ ผมว่าควรที่จะซื้อไว้ทั้งคู่ ส่วนเรื่องที่สาม ในแง่ของภาพและเสียง ผมเอาออกไปทำ vlog ทั้งคู่ โดยที่เป็นสถานการณ์เหมือนกัน ผมก็ถ่ายถือคู่อย่างนี้เลยอ่าประมาณนี้เลยอ่าอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดูว่าภาพและเสียงของเจ้าตัว GoPro สิบ กับเจ้าตัว DJI Action สอง เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูได้เลยครับ
เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยว เรามาทดสอบกันนะว่าเจ้าตัว DJI Action สอง กับ คู่ปรับของมันก็คือที่ถ่ายอยู่นะตอนนี้นะเพื่อนๆก็คือตัว GoPro สิบ เดี๋ยวผมจะมาลองเดินบอกดูว่าใช้ชีวิตประจำวันมันจะเป็นยังไง เสียงที่ได้เนี่ยคือมาจาก GoPro สิบ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตัดสลับภาพไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ ถ้าผมออกมาบอก การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่ากับเจ้าตัว DJI Action สอง และ GoPro สิบ
อ่ะไปเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะเห็นภาพที่เป็น ด้านหน้าณตอนนี้คือผมเอาเจ้าตัว DJI Action สอง นะมาติด แล้วก็ณตอนนี้คือ ภาพที่เห็นหน้าผมเนี่ยจะเป็น GoPro สิบ นะเพื่อนๆ เสียงที่ได้เดี๋ยวผมจะตัดสลับให้ฟังว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นควบคู่กันไปนะ เสียงที่ได้จาก GoPro สิบ เสียงที่ได้จาก DJI Action สอง จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ทีนี้เราเทียบให้เห็นกันชัดเจนเลยว่า ถ้าตัดสินใจจะซื้อตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจะต้อง ซื้อตัวไหน
หรืออาจจะมีทั้งทั้งสองตัวเลยกันนะไว้ใช้งานนะเพื่อนๆนะถามว่าเจ้าตัว GoPro สิบ เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ ถามว่าซื้อมาแล้วต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหมมีนะครับก็คือเจ้าตัว Micro เอส ดี card ก็อยู่ที่ราคาประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะเพื่อนๆนะจะประมาณนี้เจ้าตัว DJI Action สอง ใช้เหมือนกัน เอส ดี card นะครับแล้วถามว่าเจ้าตัว DJI Action สอง เนี่ยเอามาถือจับเนี่ยสะดวกไหมผมทดลองแล้วโคตรร้อนเลยเอาจริงๆแต่ว่าในอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับที่เป็นชุดตัว Dual Screen Combo เนาะมันก็จะมี ขาจับยึดให้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆนะก็คือว่าถ้าซื้อขาตั้งมาแล้วก็ใช้ควบคู่ไปเหมือนคล้ายๆกับตัว GoPro นี่ประมาณนี้เห็นไหมเพื่อนประมาณนี้อย่างนี้สะดวกกว่าภาพที่เห็นภาพที่ได้ประมาณนี้ในวิวสนามกอล์ฟเพื่อนๆ
ดูเสร็จละ เพื่อนๆตัดสินใจกันเอานะครับว่าภาพและเสียงของเจ้าตัว DJI Action สอง กับเจ้าตัว GoPro สิบ เนี่ยชอบหรือว่าไม่ชอบตัวไหนตัวใดอันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนบุคคลเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้ออะไรถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ลองดูจากที่ผมสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับถ้าจะต้องให้เลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่มีงบประมาณเป็นที่ตั้งก็ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจจาก Content ของผมได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อตัวไหนเพราะฉะนั้นใครถูกใจ Content นี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีครับ